สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์พลอยดูดวง คลิปนี้นะคะก็ขอใจหนุ่มๆเป็นพิเศษนะคะ อาจารย์พลอยก็จะแชร์เกี่ยวกับ วิธีเอาอกเอาใจของสาวๆตามราศีเกิดนะคะถ้าหนุ่มคนไหนนะคะ รู้วันที่และก็เดือนเกิดของ สาวๆก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะที่เราจะเข้าหาที่เราจะ รู้วิธีเอาอกเอาใจนะให้ถูกอกถูกใจของหล่อนนะ ถ้าใครนะคะอยากเอาใจสาวๆตามราศีเกิดตามอาจารย์พลอยมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะอาจารย์พลอยก็ขอพูดถึงสาวราศีเมษก่อนนะคะสาวราศีเมษก็คือสาวๆที่เกิดระหว่าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ สาวราศีเมษนะคะเป็นสาวๆที่มีนิสัยชอบให้คนรักหรือว่าแฟนเนี่ยเอาอกเอาใจนะคะแล้วก็แสดงความรักต่อตัวเองเสมอนะคะเป็นคนที่ต้องการความรักนะคะแล้วก็อยากให้คนรักเนี่ยซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะสาวราศีเมษก็เลย เป็นคนที่ชอบแต่งตัวสวยๆนะคะชอบแต่งตัวหรูหราราคาแพงนะคะพิถีพิถันละเอียดละออในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะเพราะว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยดูดีนะคะดูสวยงามอยู่เสมอนะคะเพื่อที่จะให้คนรักหรือแฟนเนี่ยนะคะชอบนะคะและก็รักเธอมากๆนะคะถ้าคุณผู้ชายนะคะอยากเอาอกเอาใจสาวราศีเมษ ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเธออยากเมคอัพนะคะหรือว่าแต่งตัวสวยๆนะก็อย่าขัดใจนะคะชมเธอเลยนะคะชมเธอเลยหากอยากจะให้ของนะก็ ซื้อสิ่งที่สวยงามให้เธอนะคะ อาจจะเป็นเมคอัพหรือว่า ชุดสวยๆนะคะเธอจะพออกพอใจอย่างมากเลยนะคะถ้าเห็นเธอแต่งตัวนะคะชมเธอนะคะอย่าขัดใจเป็นอันขาดนะคะสาวราศีเมษนะจะพอใจแล้วก็จะรักคุณมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็เป็นสาวๆนะคะราศีพฤษภนะคะสาวราศีพฤษภก็คือสาวๆที่เกิด ระหว่าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สาวราศีพฤษภเนี่ยฮะจะเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจคนรักหรือแฟนตัวเองนะคะเป็นคนที่ชอบอยากทำโน่นทำนี่ให้นะคะไม่ว่าอาหารการกินการแต่งเนื้อแต่งตัวคืออยากดูแลให้ทุกอย่างนะคะทีนี้ถ้า หนุ่มคนไหนคอยตามนะคะเห็นด้วยกับเธอนะคะเออเธอก็จะถูกอกถูกใจแต่ถ้าเธอทำอะไรให้แล้วนะคะคุณไม่ชอบบอกเธอนะคะให้เหตุผลไปสาวพฤษภ รับได้นะคะ ถ้าเอาอกเอาใจเธอนะยอมให้เธอจัดการทุกอย่างคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่เห็นด้วยกับเธอแค่นี้สาวพฤษภก็พอใจนะดีอกดีใจแล้วก็รักคุณมากขึ้นสาวราศีมิถุนนะคะก็คือสาวที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะสาวมิถุนไม่ชอบใช้ชีวิตแบบจำเจนะคะเป็นคนขี้เบื่อนะคะถ้าอยากเอาใจสาว มิถุนก็ไม่ยากนะคะพาเธอไปเที่ยวนะคะพาไปทานอาหารนอกบ้านนะเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยๆนะอย่าจำเจ เธอก็จะพอใจมากนะคะสาว มิถุนพูดเก่งนะชอบพูดชอบคุยนะคุณก็ชวนเธอคุยแต่ระวังอารมณ์ของเธอนะคะมันเปลี่ยนเร็วจับทางเธอให้ได้ แล้วก็คอยตามเธอก็จะพอใจนะคะแค่นี้เธอก็รักคุณแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นสาวราศีกรกฎนะคะสาวราศีกรกฎก็คือสาวๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สาวกรกฎนี่เป็นสุดยอดของสาวๆเลยนะคะเป็นสาวๆที่ชอบเอาอกเอาใจคนรักนะคะชอบพะเนาพะนอคลอเคลียนะคะกับคนรักนะคะเรื่องความรักเนี่ยไว้ใจเธอได้เลยนะคะสาวกรกฎเนี่ยรักใครรักจริงนะคะ ถ้าคุณอยากเอาอกเอาใจสาวๆราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกเหมือนกันนะคะก็แค่คลุกคลีคลอเคลียอยู่กับเธอนะคะ เวลาเธอจะไปไหนก็ไปด้วยกันเวลาทำอะไรทำด้วยกันนะคะแค่นี้เธอก็จะพอใจแล้วก็จะปฏิบัติคุณอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะนี่คือสาวกรกฎต่อไปสาวราศีสิงห์นะคะสาวราศีสิงห์ก็คือสาวๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะสาวราศีสิงห์เป็นสาวที่ชอบออกสังคมนะคะชอบไปในที่หรูหรานะคะไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือว่าทานอาหารก็จะต้องเป็นสถานที่หรูหราดูดีมีระดับนะคะ ถ้าอยากเอาใจเธอก็พาเธอออกงานสังคมนะคะงานสังคมที่หรูหรามีเกียรตินะคะแล้วตัวคุณนะคุณผู้ชายก็ต้องอัพตัวเองให้ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะต้องทำตัวให้เด่นในทุกสถานการณ์ที่ไปนะคะเธอจะชอบแล้วก็พอใจมากๆนะคะต่อไปก็เป็นสาวราศีกันนะคะสาวราศีกันก็คือสาวที่เกิดระหว่าง วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ สาวราศีกันชอบความสะอาดสวยงามนะคะถ้าคุณผู้ชายดูเลอะเทอะดูไม่สะอาดอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าเข้าใกล้เธอเป็นอันขาดนะคะ ถ้าอยากเอาใจเธอนะ คุณก็ต้องสะอาดตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะหล่อนจะภูมิใจแล้วก็พอใจในตัวคุณมากต่อไปก็เป็นสาวราศีตุลนะคะสาวราศีตุลก็คือสาวๆที่เกิดอ่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงนะคะจะไปใช้วิธีกระโชกโฮกฮากกับเธอไม่ได้เลยนะคะ ต้องพูดดีๆกับเธอนะคะพูดไพเราะอ่อนหวานให้เธอชอบมากเลยนะคะถ้าอยากเอาอกเอาใจเธอนะคะคุณก็พูดอ่อนหวานกับเธอพูดแบบไพเราะอ่อนหวานสุภาพนิ่มนวลนะคะเธอชอบแบบนั้นนะคะแล้วก็เธอจะชอบสิ่งสวยๆงามๆเพราะฉะนั้นการเอาอกเอาใจเธอก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เช่นกันนะคะแค่พูดให้ไพเราะนะคะ แล้วก็สุภาพกับเธอนะ ซื้อสิ่งสวยๆงามๆให้เธอบ้างอย่างเงี้ยเธอก็จะพอใจก็จะรักคุณมากขึ้นนะคะเธอจะคิดว่าคุณเข้าใจเธอนะคะรักเธอมากขึ้นต่อไปก็เป็นสาวราศีพฤศจิกนะคะสาวพฤศจิกเนี่ยนะคะจะเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะ สาวพฤศจิกนะคะเป็นคนจงรักภักดีในด้านความรักนะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในด้านความรักถ้าอยากเอาอกเอาใจเธอนะต้องแสดงความจงรักภักดีต่อเธอนะคะเหมือนรักเธออยู่คนเดียวนะไม่มีใครอื่นนะคะเอ่อเธอก็จะพอใจนะคะเธอไม่ต้องการอะไรต้องการแค่ให้คุณรักแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเธอเท่านั้นนะคะเวลาเธอพูดอะไรก็อย่าขัดใจนะคะแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเธอจับได้ว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ เป็นเรื่องนะคะเธอจะรับไม่ได้เลยนะคะนี่คือสาวราศีพฤศจิกนะคะต่อไปเป็นสาวราศีธนูนะคะสาวราศีธนูก็คือสาวๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สาวราศีธนูนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะคะมองบวกแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นคนตกตกทุกข์ได้ยากเนี่ย เธอจะสงสารนะคะอยากจะช่วยเหลืออย่างนี้นะคะวิธีที่จะเอาใจสาวธานูก็คือต้องแสดงเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็เห็นด้วยกับเธอเวลาเธอ อยากแสดงน้ำใจต่อคนนั้นคนนี้นะก็เห็นด้วยนะอยากขัดใจเอออ้อโฮมกไปกับเธอเลยนะคะแค่นี้นะเธอก็จะพอใจแล้วก็รักคุณแน่นอนนะคะต่อไปเป็นสาวราศีมังกรนะคะ สาวราศีมังกรก็คือสาวๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะสาวมังกรเนี่ยนะคะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะดูไม่ออกนะคะชอบหรือไม่ชอบพอใจหรือไม่พอใจเนี่ยเธอไม่ค่อยแสดงออกนะคะแต่สาวราศีมังกรเนี่ยชอบผู้ชายหรือชอบคนรักที่ขยันทำมาหากินนะวิธีเอาใจเธอนะ ก็แสดงให้เธอเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนขยันมีมานะอดทนนะ เป็นคนที่อยากจะสร้างหลักสร้างฐานนะให้ครอบครัวมั่นคงนะเธอก็จะชอบนะ แล้วก็จะพอใจอย่างมากแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะต่อไปเป็นสาวราศีกุมนะสาวสาวกุมเนี่ย จะมีนิสัยช่างพูดช่างคุยนะฮะคุยได้ทุกเรื่องพูดได้ทุกเรื่องนะฮะถ้าคุณอยากเอาอกเอาใจเธอก็รับฟังนะฮะเวลาเธอพูดนะอย่าไปขัดคอหรือว่าบ่นว่ารำคาญนะฮะปล่อยให้เธอพูดไปเถอะนะคุณแค่รับฟังแค่นี้เธอก็มีความสุขแล้วพออกพอใจแล้วนะคะต่อไปเป็นสาวราศีมีนนะคะสาวราศีมีนจะมีนิสัยสนใจในสิ่งที่สวยงามนะคะอยากได้คำชมจากแฟนจากคนรักนะคะวิธีที่เอาใจเธอนะคะก็ชมเธอเธอก็จะอารมณ์ดีนะจะยิ้มพออกพอใจนะถูกอกถูกใจอย่างมากเลยถ้าถ้าคนรักชมเธอโอเคค่ะคลิปนี้นะอาจารย์พลอยหวังว่าคุณผู้ชายนะคะก็คงจะเอาอกเอาใจสาวๆได้ แบบถูกใจหล่อนนะพบกันใหม่อีกในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์พลอยด้วยนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีสุขและก็สมหวังในความรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ